ตอนนี้มาติดตามนะคะ อันดับที่เป็นเขาเรียกว่า K-pop Generation ที่ 4 แล้วนะคะ พวกเราก็ผ่านกันมาหลายเจนนะคะ รุ่นดิฉันก็คงจะเป็นเจนที่ 1 เจน 4 นี้มีใครที่ติดโผฮอตร้อนแรงกันบ้าง เดี๋ยวติดตามได้เลยค่ะ กลุ่มศิลปิน K-POP ในยุคปัจจุบันนะคะ เรียกว่าเดินทางมาถึง Generation ที่ 4 แล้ว ล่าสุดทางเว็บไซต์ All K-POP นะคะ ก็ได้ทำการจัดอันดับกลุ่มศิลปิน K-POP Generation ที่ 4 ที่ได้รับความนิยมและถูกกล่าวถึงมากที่สุดในโลก Twitter โดยวัดจากจำนวนการติดแฮชแท็กของแฟนคลับ ซึ่งก็มีวง K-POP จำนวน 7 วงด้วยกันนะคะ ที่ติดอันดับเริ่มกันที่ T by T ค่ะ Twitter อย่างเป็นทางการของวง T by T นั้นมีจำนวนผู้ติดตาม 870,000 คน ในขณะที่ Twitter ของสมาชิกวงนั้นมีผู้ติดตาม 10,700,000 คน ส่วน Hashtag ชื่อว่า Tomorrow by Tomorrow ก็มีแฟนๆ ติด Hashtag ให้รวมๆแล้ว 490,000 ครั้งด้วยกันนะคะ ทางด้านของอีกวงหนึ่งอย่าง Stray Kids ค่ะ ที่เรียกว่าเดบิวต์ในปี 2017 นั้นก็มียอดผู้ติดตามผ่านทาง Twitter อย่างเป็นทางการของวงเป็นจำนวน 6,900,000 คน ส่วน Hashtag ชื่อวงก็มีการติด Hashtag เป็นจำนวน 953,000 ครั้ง Girl Group อย่าง ITZY นะคะที่เดบิวต์ในปี 2019 ก็มียอดผู้ติดตาม Twitter อย่างเป็นทางการของวงจำนวน 4,300,000 คน ส่วนการติด Hashtag ชื่อวงก็มีจำนวน 333,000 ครั้งใน Twitter ในส่วนของ ENHYPEN ค่ะ เรียกได้ว่าเป็น Rookie ที่มาแรงมากๆ เนื่องจาก Twitter เนี่ยนะคะ อย่างเป็นทางการของวงเนี่ยมีผู้ติดตาม 4,200,000 คน ส่วนการปล่อยงานเพลง Fever และ Drunk Days ก็ทำให้มีการติด Hashtag ชื่อวงเป็นจำนวนมากถึง 758,000 ครั้งค่ะ ส่วนวง ATEEZ ที่เดบิวต์ในปี 2018 นั้นมียอดผู้ติดตามทาง Twitter อย่างเป็นทางการเป็นจำนวน 3 ล้านคน และ Hashtag ชื่อวงก็มีจำนวนมากกว่า 547,000 Hashtag ทาง aespa Girl Group หน้าใหม่ที่เดบิวต์ในปี 2020 ก็มาแรงไม่แพ้ศิลปินกลุ่มรุ่นพี่เลยค่ะ โดยผลงานเพลงของ aespa ในตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จสูงมากในวงการเพลง K-POP โดยในตอนนี้ทางวงมีผู้ติดตามทาง Twitter 1,900,000 คน ส่วน Hashtag ชื่อวงก็มีการใส่ Hashtag เป็นจำนวน 286,000 ครั้งแล้ว แล้วก็ Girl Group IZ*ONE นะคะ ถึงแม้จะมีการยุบวงไปแล้วก็ตาม แต่แฟนคลับก็ยังคงพูดถึงกลุ่มนี้อยู่เสมอ ส่งผลให้ Twitter นั้นมีการติด Hashtag ชื่อวง IZ*ONE เป็นจำนวนมากถึง 352,000 ครั้ง และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนผู้ติดตามทาง Twitter อย่างเป็นทางการของวงอยู่ที่จำนวน 1,300,000 คนค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ในยุคนี้วัดได้ง่ายๆนะคะ มีสถิติในโลกโซเชียลมีเดียให้ได้จดจำกัน แล้วก็ดูซิว่าจะมีความต่อเนื่องหรือว่าทำลายสถิติกันได้อีกแค่ไหนค่ะ
ครับผม